มาตรฐานที่ ที่เป็นทานศีลสมาธิที่เป็นปกตินั่นแหละจ้ะ ซึ่งจะเกิดผลของ การ สร้างทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ โดยเรามี มาตรฐาน ของเราอยู่แล้วก็คือการรับรู้ถึงศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI สอนสิทธัต พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นรูปแบบของทานศีลสมาธิที่ปกติ เกิดการ สร้างทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ พอมาพูดถึงตรงนี้เรามาดูสังเกตอย่างเงี้ยนะ ที่ ครูบาอาจารย์ของเราอ่ะท่านได้ เอา ความเป็นอยู่ของชาวสวรรค์ เอามาให้เราได้รู้กัน เพราะว่า มันจำไม่ได้ที่จำไม่ได้เพราะกิเลสเขาก็ปิดบัง เพลงของชาวสวรรค์อย่างนี้นะ รูปแบบของเพลงก็จะเป็นเพลงที่ เป็น BARAMI สามสิบทัศเดชคุณพุทธจันทสโร แล้วก็จะมี ให้ ดูถึงรูปแบบของ ของความเป็นอยู่ของเปรต เปรตอสุรกาย เดรัจฉานอย่างเงี้ยเอาแบบเดรัจฉานนี่ก็ได้จ้ะ เอาเดรัจฉานนี่นะโอ้โห เราจะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาก็ เขาไม่สะอาดอ่ะ เพราะว่า คือ คือแม้แต่มนุษย์นี่ ก็ ก็ยังอยู่ในสภาวะที่ยังไม่สะอาด เพราะว่าในจักรวาลมนุษย์เนี่ยก็มีกิเลสอยู่เยอะนั่นแหละจ้ะ กิเลสเยอะก็จะแบบไม่สะอาดอย่างเงี้ย ผู้รู้ท่านก็ ลงรายละเอียดความไม่สะอาดไว้เยอะแยะเลยล่ะ แล้วท่านนี่มาดูแบบเดรัจฉานนี่ฮะก็ยิ่งไม่สะอาดมากขึ้นล่ะ แล้วถ้าเป็นเปรตอสุรกาย ก็ไม่สะอาดมากขึ้น ยักษ์อย่างเงี้ย แล้วท่านก็เลย บอกว่า ดนตรีของยักษ์นี่นะ แล้วก็รูปแบบดนตรี เขาก็จะเป็นแบบยักษ์อ่ะ ซึ่งเขาบอกว่าโอ้นี่สนุกสนานมากเป็นสิ่งที่ชอบแล้วก็ ทำให้ เขามีความสุข แต่ถ้าเอาเพลงแบบชาวสวรรค์มาให้ ยักษ์ฟังนี่ยักษ์ก็จะ รับรู้ว่าก็ดีอะนะ ก็ดีทำให้เขาสงบลงได้แต่การที่เขาจะสร้างเพลงแบบชาวสวรรค์ เขาก็สร้างไม่ได้ ทำอย่างนั้นไม่ได้ เราก็จะทำในรูปแบบ ที่หยาบ ที่ไม่ละเอียดเหมือนชาวสวรรค์ก็หยาบนั่นแหละจ้ะ พอเรามาสังเกตในปัจจุบันนะฮะ เราเรารู้เลยว่านี่โอ้โหนี่ ทำที่ทำให้เขาเป็นเดรัจฉาน ก็คือกิเลสอะอยู่ในตัว ในคนเนี่ย มีระดับรูปแบบเป็นยังไงเราจะเราก็ได้จาก เพลงได้จาก ความเป็นอยู่ ของคนนะฮะ แล้วก็รู้เลยล่ะว่าเป็นกันยังไง จากปัจจัยสี่อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยเนี่ย ก็รู้ถึงธรรม ที่อยู่ในตัวเลยว่าเป็นยังไง เป็นแผนผังตายไหม แล้ว ความเป็นอยู่จากอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย เป็นชาวสวรรค์หรือว่าเป็นผู้ที่จะต้องเป็น เดรัจฉาน หรือที่บอกว่าจะเป็นชาวสวรรค์ชั้นไหนอ่ะ เพราะว่าสภาพที่เป็นอยู่เนี่ย ที่เราดูได้จากอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อย่างนี้นี่จะเป็น ชาวสวรรค์ชั้นไหนหรือว่า จะต้องไปเป็นเดรัจฉานไหม ต้องเป็นเปรตเป็นอสุรกายนรกโลกัน เรารู้ทันทีเลย โดย ก่อนนี้เราก็ไม่รู้อย่างเงี้ยนะ เราอยู่ในสภาวะของการหลับอ่ะ อยู่สภาวะการหลับอยู่ใน รายละเอียดของอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ที่ไม่สามารถที่จะไปเป็น ชาวสวรรค์ ยิ่งเป็นระดับ ชั้นที่สี่ดุสิตบุรีแล้วเนี่ย เป็นไปได้ด้วยเหรอ ในสภาพที่อยู่กับอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อาศัยแบบนี้ โดยเราก็ ก็ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ความผิดปกติ แล้วก็มี สิ่งแวดล้อมก็สนับสนุนส่งเสริมกันว่า แบบนี้ละ จะไปดุสิตบุรีได้เลย เนี่ยเขาก็ หลอกจากกิเลส แล้วก็ให้บอกต่อๆกันว่า สภาพ ที่อยู่กับอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อาศัยแบบนี้ละ ไปดุสิตได้เลย แล้วพอมาปัจจุบันเนี่ยเราได้รู้จักครูบาอาจารย์ถึงมาตรฐาน ของผู้ที่ เป็นชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ ทำให้ ไปเป็นชาวสวรรค์ โดยเฉพาะชั้นดุสิตอย่างเงี้ยก็เป็นได้เลยล่ะ เราเลยสามารถจะแยกแยะได้เลยว่าการ ดำรงอยู่กับอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ว่าใคร จะ เป็น ชาวสวรรค์ใครจะเป็นผู้ที่จะต้องไปเป็นเดรัจฉาน ไปเป็น เปรตอสุรกายนรกโลกัน แยกอย่างชัดเจนได้เลยแหละ ส่วนใน ยุคของครูบาอาจารย์ของเราที่เขาได้ไปดุสิตบุรีกันนะฮะ เกิดจาก การ รวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในช่วงนั้นๆจะ ทำให้ ไปดุสิตบุรีได้ โดยมี กัลยาณมิตร ก็คือครูบาอาจารย์ของเรา นำ ให้รวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จึงไปดุสิตบุรีได้ ส่วน กิเลสนั้นก็ยังมีอยู่ มีอยู่มาก ระยะเวลาของการอยู่ดุสิตบุรีก็จะต้องสามารถ รู้ ถึงการพัฒนาตัวเอง ให้รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ก็จะสามารถอยู่ดุสิตบุรีได้นานขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีบางส่วนนะฮะ ที่ไม่คุ้นเคยในการรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ก็จะอยู่ไม่ได้นานที่ดุสิตบุรี วงบุญ บารมีพิเศษ เรา มีครูบาอาจารย์ของเราทำให้เรา มีความแม่นยำชัดเจนในการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เราอยู่กับอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เราได้ รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้มากๆ ละจากการถูกหลอกจากกิเลส ให้รวบรวมรักษากิเลส แล้ว ทำให้ ชัดเจนในการทำหน้าที่ของการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้ถูกหลอก ให้ละ จาก การทำ หน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงในการ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณสดจันทสโร ที่ครูบาอาจารย์ของเราได้ บอก ว่า รถด่วนขบวนสุดท้าย ในช่วงนี้ รถด่วนขบวนสุดท้ายในช่วงนี้ก็หมายถึง ในช่วงที่ครูบาอาจารย์ท่าน มี ส่วนหยาบที่ยังประคับประคองได้อยู่ ในช่วงนี้ฮะ ที่จะสามารถอยู่ใน วงบุญบารมี ในการสร้างที่สุดแห่งธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ส่วนที่ไม่ได้ อยู่ใน รถด่วน ขบวนสุดท้าย นี้ ก็จะถูกกิเลสหลอกให้ไป เป็น ผู้รวบรวมรักษากิเลส แล้วก็ไม่ได้ รู้จัก การ สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ก็จะถูกกิเลสให้ดำรงอยู่ให้ติดอยู่กับส่วน ที่ไม่ใช่ ปู่มหาสมุทร BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้อยู่กับ สมบัติ ที่มีวิบัติอยู่ด้วย ไม่ให้รับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ผู้ที่อยู่ในรถด่วนขบวนสุดท้ายในช่วงนี้ก็คือผู้ที่ รู้ แล้วก็ทำ หน้าที่ ที่แท้จริงในการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร โดยเป็นผู้นำเป็นต้น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้กับตัวเองให้กับผู้ที่ ไม่ได้อยู่ ในรถด่วน ขบวนนี้ โดยก็จะสร้าง ชาวศิวิไลขึ้น ให้ได้อยู่ใน รถด่วนขบวนนี้ มากขึ้น แล้ว ระยะเวลาของคำว่าขบวนสุดท้าย เรายืดระยะเวลาได้จ้ะ แบบที่ ครูบาอาจารย์นั่นทำอยู่นี่ไง ท่านยืดระยะเวลา ของผู้ที่จะได้ อยู่ในรถด่วนขบวนนี้ฮะ ที่จะได้ทำหน้าที่ ของการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณพระสดจันทสโร เรายืดออกไปได้เรื่อยๆเลยจ้ะ ยืดออกไปเรื่อยๆ เปลี่ยน แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ทำให้เกิดแก่เจ็บตาย ให้เกิดเป็นแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรให้เป็นชาวศิวิไล ให้เป็นยุคชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร แบบที่พวกเราได้ มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชคุณพ่อธรรมชียคุณยายอาจารย์มหารัตนปัสกาจารย์ขอนกยูง ท่านนำให้เรารับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงในการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา อยากพร้อมเพรียง กัน ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ก็เชิญเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจาก